ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้มีศีล อันงดงาม ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติท่านผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเดิมเป็นวันที่ 7 มีนาคม พุทธศักราช 2566 อาตมาภาพพระพัฒน์ไพบูลย์อภิวฑฺฒโน วิปัสสนาจารย์ประจำกองการธุระแห่งประเทศไทยสังกัดวัดอุตภเปาเป็นพระวิปัสสนาประจำวัดอุตภเปา วันนี้รู้เท่าทันความคิดชีวิตเปลี่ยนให้มีความสุขอยู่ใน หัวข้อ คำอธิบายปัจจัยสัน นิสิตศีลคือคำอธิบายเรื่องของจีวร อันหนึ่งพึงทราบคำอธิบายของปัจจยสันนิสิตศีลที่ตัดไว้ในลำดับต่อจากอาชีวปาริสุทธิศีลนั้นดังนี้ คำว่าปฏิสังขาโยนิโสพิจารณาโดยแยบคายแล้วหมายความว่ารู้แล้วคือใคร่ควรแล้วโดยวิธีที่ถูกต้อง คือโดยถูกทางนะคือโดยทางถูก และการพิจารณาที่ตัดไว้ตามใน เป็นต้นว่าสีตัสสะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความเย็นพึงทราบว่าเป็นการพิจารณาโดยแยบคายในที่นี้ คำว่าปฏิสังขามีศัพท์เดิมมาจากปฏิสังขายะศัพท์ลบยะอักษรเพื่อย่อคำดังข้อความว่า ปฏิสังขาติอยังสยังอภิญญาติอาทิสุวิยะยะกาละโลเปนะ นิเทโสศัพท์ ว่าปฏิสังขานี้แสดงไว้ด้วยการลบยะ อักษรดังคำว่าสยังอภิญญา รู้ยิ่งเองแล้วเป็นต้น คำว่าอภิญญามีศัพท์เดิมมาจากอภิญญายะคืออภิบทหน้าบวกยาธาตุเอวะ โพทะเนเท่ากับรู้ บวกตวาปัจจัยแปลงตวาเป็นยะมีอุทาหรณ์อื่นในพระบาลีว่า อลัชชิตาเท่ากับอลัชชิตายะด้วยความไม่ละอายอาวิกตาคืออาวิกตายะเพราะการเปิดเผย ปริเยสนาเท่ากับปริเยสนายะด้วยการแสดงนะคือด้วยการแสวงหา สังวิทาวหาโลเท่ากับสังวิทายะวหาโลการปรึกษา ร่วมกันแล้วขโมยแปลงทะเป็นทะ ในภาคนั้นคำว่าจีวลังเนี่ยคือเท่ากับจีวรคือผ้าผืนใดผืนหนึ่งในผ้าสามผืนมีผ้าอันตละ วาสกเป็นต้น คำว่าปฏิเสวติแปลว่าใช้สอยคือนุ่ง หรือห่มคำว่ายาวะเทวะเพียงเป็นคำกำหนด เขตแดนของ ประโยชน์ที่มุ่ง หมายไว้ที่จริงแล้วประโยชน์ในการใช้สอยจีวรของภิกษุ ผู้เพียรปฏิบัติมีเพียงเท่านี้คือเพื่อบำบัดความเย็นเป็นต้นไม่ยิ่งไปกว่านี้ คำว่าสีตัสสะ ความเย็นหมายความว่าความเย็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะธาตุภายในแปรปรวนบ้าง เพราะอุตุภายนอกเปลี่ยนแปลงบ้าง คำว่าปฏิฆาตายะแปลว่าเพื่อบำบัด คือเพื่อ บรรเทาความเย็นนั้นให้ไม่อาจก่อให้เกิดโรคในร่างกาย ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อร่างกายถูกความเย็นบีบคั้นแล้วภิกษุก็จะมีจิตสัดส่ายไม่อาจบำเพ็ญเพียรโดยแยบคายได้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตว่าสีตัสสะปฏิฆาตายะจีวรังปฏิเสวิตัพพังภิกษุควรใช้สอยจีวรเพื่อบำบัดความเย็น ในประโยชน์ทั้งหมดก็เช่นเดียวกันความแตกต่างกันในบทหลังนี้คือว่า คำว่าอุณหัสสะคือความร้อนคือความร้อนอันเกิดจากไฟพึงทราบการเกิดขึ้นของความร้อนนั้นในไฟป่าเป็นต้น วิสุทธิมรรคแปลพม่าเล่ม1หน้า99แสดงความเห็นว่าความร้อนของไฟป่านะความร้อนของไฟป่าเกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นการกล่าวว่าภิกษุนุ่งห่มจีวรเพื่อบำบัดความร้อนจากไฟป่า จึงมีขอบเขตแคบถ้าความร้อนใน เรื่องนี้หมายถึงความร้อนทุกอย่างนอกจากแสงแดดก็น่าจะสมควร เพราะภิกษุสามารถบำบัดความร้อนที่เกิดจากฤดูกาลในสถานที่ร้อนจัดด้วยจีวรและเสนาสนะได้ จะเห็นได้ว่าในคัมภีร์จุลวรรคกล่าวถึงการที่เสนาสนะบำบัดความเย็นและความร้อน และในคัมภีร์อรรถกถาได้กล่าวถึงความเย็นและความร้อนว่าเป็นอุณหภูมิที่ไม่สม่ำเสมอ ดังข้อความว่าสีตังอุณ อุณหังปฏิหันติตะโตวาละมิคานิจะตลีสเปจะมะกะเสสิสิเลจาปิวุต ตะทิโย ตะโตวาตาตะโปโคโลสัญชาโตปฏิหัญญติ วิหารย่อมป้องกันความเย็นร้อนและสัตว์ร้าย นอกจากนั้นยังป้องกันงูยุงและฝนในคราว หนาวเย็น นอกจากนั้นยังป้องกันลมแดดอันร้อนจัดที่เกิดขึ้น อนุโมทนาคาถาสุสีตังอุณหันติอุตุวิสภาควะเสนะ วุตัง ในอนุโมทนาคาถาคำว่าสีตังอุณ นาอุณหังความเย็นร้อนตัดไว้โดยเนื่องด้วยอุณหภูมิ ไม่สม่ำเสมอ อันหนึ่งในคำว่า ดังสมกะสวาตาตะปะสะลีสะปะสัมผัสสานัง สัมผัสของเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานนี้ คำว่าดังสาแปลว่าเหลือบ บางท่านกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวคำว่ามะกะสาแปลว่ายุง คำว่าวาตานะคือลมคือลมที่จำแนกเป็นลมปนฝุ่นและลมไม่ปนฝุ่นเป็นต้นคำว่าอาตะโปแดดคือ แสงอาทิตย์ คำว่าสลีสปาสัตว์เลื้อยคลานคือสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งเสือกคลานไปมีตัวยาวมีงูเป็นต้น สัมผัสของสัตว์เลื้อยคลานเหล่านั้นมีสองอย่างคือสัมผัสด้วยการกัดและสัมผัสด้วยการกระทบ แม้สัมผัสนั้นก็เบียดเบียนภิกษุผู้นุ่งห่มจีวรอยู่ไม่ได้ดังนั้นภิกษุจึงใช้สอยจีวรเพื่อบำบัดสัมผัสของสัตว์เลื้อยคลานเหล่านั้นในสถานที่เช่นนั้นคือสถานที่มีงูเป็นต้น การตัดคำนี้ว่ายาวะเทวะคือเพียงหรือซ้ำอีกมีประโยชน์เพื่อแสดงเขตแดนของประโยชน์ที่แน่นอน เพราะการปกปิดอวัยวะที่ทำให้ความละอายสูญหายนับเป็นประโยชน์แน่นอน ส่วนประโยชน์นอกนั้นเช่นการบำบัดความเย็นเป็นต้น มีได้เป็นบางคราวในภาคนั้นคำว่าฮิริโกปินังอวัยวะที่ทำให้ความละอายสูญหายไป คืออวัยวะที่มิดชิดนั้นโดยแท้จริง เมื่ออวัยวะใดๆถูกเปิดอยู่ความละอายย่อมสูญหายคือวิบัติไป อวัยวะนั้นๆได้ชื่อว่าหิริโกปินะทำลายความละอายเพราะเป็นเหตุทำให้ความละอายสูญหายไป ชื่อว่าหิริโกปินะปฏิจฉา ทะนัตถังตามความหมายว่าเพื่อปกปิดอวัยวะที่ทำให้ความละอายสูญหายไปนั้น มีปาฐะที่ไม่ เชื่อนะคือไม่เชื่อมะสมาทว่าหิริโกปินังปฏิจฉาทะนัตถังบ้างในที่บางแห่ง คำอธิบายบิณฑบาตคำว่าปิณฑปาตังคือบิณฑบาตคืออาหารชนิดใดชนิดหนึ่งดังจะเห็นได้ว่า อาหารชนิดใดชนิดหนึ่งเรียกว่าบิณฑบาตเพราะถูกใส่ไว้ในบาตรด้วยภิกขาจารวัตรของภิกษุ อีกอย่างหนึ่งหมู่แห่งก้อนข้าวจากเรือนชื่อว่าบิณฑบาตความหมายคือหมู่แห่งก้อนข้าวที่ภิกษุได้รับแล้วในเรือนนั้น คำว่าปิณฑปาตะมีความหมายสองประการคือ 1. อาหารที่ถูกใส่ ไว้ในบาตรด้วยภิกขาจารวัตร ปินุ ดายะภิก ขายะอุละตีติปิน โดโล ปิน ดะมาบวกบทหน้าเท่ากับมาบวกอุละธาตุขเวสเนเท่ากับแสวงหาบวกอปัจจัยปินโด ลัสสะกัมมัง ปิน โดลุยังปิน โดละสับบวกนุยะปัจจัยใน กัมมะตัตถิตะ ปาตียิตถาติปาโต ปะตะธาตุเท่ากับปะตะเนเท่ากับตะกะไปบวกเนกาลิตะปัจจัยบวกนะปัจจัยในเหตุ กรรมสาธนะ บินโดเลย นะปาโตบินดะปาโต ตติยาตัปปุริสะมาตมาจากปินนุโดลุยะปาตะแปลงสะละ โอโนโตเป็นอะและลบลุยะศัพท์ด้วยนิรุตติในคือวิธีประกอบรูปศัพท์ทางไวยากรณ์โดยไม่มีสูตรกำกับ 2. หมู่แห่งก้อนข้าวปิน ดานังปาโตปินดะปาโต ฉัตถีตัปปุริสมาสคำว่าเนวทวายะไม่ใช่เพื่อเล่น นะคำแปลนะแต่ว่าเนวทวายะเนี่ยไม่ใช่เพื่อเล่น หมายความว่าไม่ใช่เพื่อเล่นเหมือนกับเด็กชาวบ้านเป็นต้นความหมายคือไม่ใช่เพราะการเล่นเป็นเหตุ คำว่านะมาทายะไม่ใช่เพื่อความมัวเมา อธิบายว่าไม่ใช่เพื่อความมัวเมาเหมือนนักมวยเป็นต้น ความหมายคือไม่ใช่เพราะความมัวเมาในกำลังหรือความเป็นบุรุษเป็นเหตุ คำว่านะมันดนายะไม่ใช่เพื่อประดับหมายความว่าไม่ใช่เพื่อประดับเหมือนหญิงชาววังและหญิงแพทยาเป็นต้น ความหมายคือไม่ใช่เพราะความเป็นผู้มีองค์อวัยวะน้อยใหญ่อิ่มเต็มเป็นเหตุ คัมภีร์อัฏฐสาลินีข้อ 1355 หน้า 458 อธิบายเรื่องนี้ว่าคำว่านะมันดนายะไม่ใช่เพื่อประดับหมายความว่าไม่บริโภคเพื่อตกแต่ง สรีระในเรื่องนั้นหญิงแพทยาหญิงชาวบ้านหญิงในเมืองเป็นต้น ย่อมดื่มเนยใสและน้ำอ้อยหญิงเหล่านั้นย่อมบริโภคอาหารแต่น้อยทั้งที่ คือทั้งเป็นอาหารที่ละเอียดอ่อนโดยคิดว่าเมื่อเราบริโภคอย่างนี้ กระดูกข้อของพวกเราจักดำรงอยู่ดีผิวพรรณในสรีระ จักผ่องใสแต่ภิกษุย่อม ไม่บริโภคอย่างนั้น คำว่าณวิภูตนายะไม่ใช่เพื่อตกแต่ง หมายความว่าไม่ใช่เพื่อตกแต่งเหมือนนักฟ้อนรำและนักแสดงเป็นต้น ความหมายคือไม่ใช่เพราะความเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสเป็นเหตุอันหนึ่งในสี่บทเหล่านี้คำว่าเนวทวายะไม่ใช่เพื่อเล่น นี้ตรัสไว้กระจัดการเล่นอันเป็นเหตุหลักของโมหะ คำว่านะมทายะ อ่านในบาลีง่ายๆว่า นะมทายะไม่ใช่เพื่อความมัวเมานี้ตัดไว้เพื่อขจัดความมัวเมาอันเป็นเหตุหลักของโทสะ คำว่านะมะนะคำว่านะมันดนายะนะวิภูสนายะไม่ใช่เพื่อประดับไม่ใช่เพื่อตกแต่งนี้ตัดไว้เพื่อขจัดความเป็นผู้ มีองค์อวัยวะน้อยใหญ่อิ่มเต็ม และ ความเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสอันเป็นเหตุ หลักของ ราคะ อันหนึ่งคำทั้งสองว่าเนวทวายะนมทายะไม่ใช่เพื่อเล่นเพื่อเป็น นะคือไม่ใช่เพื่อเล่นเพื่อความมัวเมา นี้ตัดไว้เพื่อป้องกันการเกิดขึ้นแห่งสังโยชน์ของตน คำสองคำนี้ คำสองคำนะว่านะมันดนายะนะวิภูสนายะไม่ใช่เพื่อประดับ ไม่ใช่เพื่อตกแต่ง นี้ตัดไว้เพื่อป้องกันการบังเกิดขึ้นแห่งสังโยชน์ของผู้อื่น อันหนึ่งพึงทราบว่าการขจัดข้อปฏิบัติการใช้สอยโดยไม่แยบคายและ กามสุขัลลิกานุโยคความพยายามในการเสพกามสุข ตัดไว้ท้ายบททั้งสี่นี้ คำว่ายาวะเทวะเพียงมีคำอธิบายดังกล่าวมาแล้ว คำว่าอิมัสสะกายัสสะกายนี้คือรูปกายอันอาศัยมหาภูตะทั้งสี่นี้ คำว่าทิติยาเพื่อดำรงอยู่หมายความว่าเพื่อดำรงอยู่สืบเนื่องกันไป คำว่ายาปนายะเพื่อเป็นไป หมายความว่า เพื่อความเป็นไปไม่ขาดสายหรือดำรงอยู่ตลอดกาลนาน โดยแท้จริงแล้วภิกษุนี้เสพนะภิกษุนี้เสพบิณฑบาตเพื่อดำรงอยู่และเพื่อ ความเป็นไป ของกาย เหมือนเจ้าของเรือนที่ทรุดโทรมทำการค้ำจุนเรือน และ เหมือนพ่อค้าเกวียนทำการหยอดเพลาเกวียนไม่ใช่เสพบิณฑบาตเพื่อเล่นเพื่อความมัวเมา เพื่อความประดับและเพื่อตกแต่ง อีกอย่างหนึ่งคำว่าทิติ ทิติ เหตุดำรงอยู่นี้เป็นชื่อของชีวิตินทรีย์ดังนั้น ควรทราบว่าด้วยคำว่าอิมัสสกายัสสทิติยายาปนายะตัดถึงข้อความว่า เพื่อยังชีวิตนะชีวิตินทรีย์อันเป็นเหตุดำรงอยู่ของกองรูปนี้ให้เป็นไปได้ คำว่าอิมัสสกายัสสทิติยายาปนายะมีความหมายสองประการ คือหนึ่ง เพื่อกายนี้ดำรงอยู่เป็นไปได้ กายะศัพท์มีหมายนะคือมีความหมายว่าร่างกายทิติศัพท์มีความหมายว่าการดำรงอยู่หมายถึง กิริยาดำรงอยู่ ยาปนาศัพท์มีความหมายว่าเป็นไปยะปะ ธาตุนะคือธาตุยาปะเนเท่ากับเป็นไปบวกยุปัจจัยอาอิทธิปัจจัย สอง เพื่อยังชีวิตินทรีย์อันเป็นเหตุดำรงอยู่ของกองรูปนี้ให้เป็นไปได้ กายศัพท์มีความหมายว่ากองรูป ทิติศัพท์มีความหมายว่าได้เหตุดำรงอยู่หมายถึงชีวิตินทรีย์ ยาปนาศัพท์มีความหมายว่าให้เป็นไป ยะปะธาตุยาปะเนเท่ากับเป็นไปบวกเนกาลิตะปัจจัยบวกยุปัจจัยอา บวกอาอิทธิปัจจัย คำว่าวิหิ สูปะละติยาเพื่อบำบัดความหิวหมายความว่าความหิวชื่อว่าวิหิงสาโดยความหมายว่าเบียดเบียน ภิกษุนี้เสพบิณฑบาตเพื่อระงับความหิวนั้น เหมือนคนเป็นแผลทาแผลและเหมือนการใช้ยาแก้ความเย็นความร้อนนั้นเพื่อมี ความเย็นและความร้อนให้เป็นต้นเกิดขึ้น คำว่าพรหมจริยานุคหายะเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์หมายความว่าเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์หรือคือคำสอนทั้งหมดและ พรหมจรรย์คือมรรค คำว่าพรหมจรรย์แปลว่าข้อประพฤติอันประเสริฐแบ่งออกเป็นสองคือหนึ่งคำสอนทั้งหมดของพระพุทธเจ้า คือข้อประพฤติที่เป็นศีลสมาธิและปัญญาฝ่ายโลกิยะและโลกุตระชื่อว่าพรหมจรรย์ เพราะเป็นแนวทางในการปฏิบัติสองอริยมรรคมีองค์8คือสิกขาสามฝ่ายโลกุตระชื่อว่าพรหมจรรย์เพราะเป็นข้อปฏิบัติอันสูงสุด ดังจะเห็นได้ว่าภิกษุนี้อาศัยกำลังกายเพราะการเสพบิณฑบาตเป็นปัจจัยปฏิบัติอยู่เพื่อสลัดออกจากการ จากทางกันดารคือพบด้วยการเพียรปฏิบัติสิกขาสามชื่อว่าเสพบิณฑบาตเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ เหมือนกับมารดาบิดาผู้ต้องการข้ามทางกันดารจำต้องกินเนื้อของบุตร เหมือนคนที่ต้องการข้ามแม่น้ำถ่อแพและเหมือนคนที่ต้องการข้ามสาครโดยสารเรือ คำว่าอิติปุลานันจะเวทนังปฏิหังขามินวันจะเวทนังนะอุป ปาเทสสามิเราจักกำจัดเวทนาเก่า และจักไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นด้วยการฉันบิณฑบาตนี้ นี้หมายความว่าภิกษุฉันบิณฑบาตโดยประสงค์ว่าด้วยการฉันบิณฑบาตนี้เราจักกำจัดเวทนาคือความหิวเก่า และจักไม่ให้เวทนาใหม่ที่มีการบริโภคเกินประมาณเป็นปัจจัยเกิดขึ้น เหมือนพราหมณ์ชื่ออาหละหัต ตถกะ อลังสาตะกะ ตัตตละวัตตะกะ กากะสมาสกะและพุตะวมิตะกะคนใดคนหนึ่งทำนองเดียวกับคนไข้บริโภคยา พราหมณ์ที่บริโภคเกินประมาณมี5คนกล่าวไว้ในคัมภีร์อรรถกถาคือ1พราหมณ์ชื่ออาหะละ หัตตคะ นะอาหะละหัต ทะกะพราหมณ์ผู้บริโภคมากจนพูดให้ฉุดมือขึ้นคือพราหมณ์ผู้บริโภคมากไม่อาจลุก ขึ้นได้ตามธรรมดาของตนจึงพูดว่าช่วยฉุดมือที สองพราหมณ์ชื่ออลัง สาตกะพราหมณ์ผู้บริโภคมากจนผ้าหลุดคือพราหมณ์ผู้แม้จะลุกขึ้นได้แต่ไม่อาจนุ่งผ้าได้เพราะท้องพองมาก นะเพราะท้องพองใหญ่มาก สามพราหมณ์ชื่อตัตละวัตตกะพราหมณ์ผู้บริโภคมากจนนอนกลิ้งอยู่ในที่นั้นคือพราหมณ์ผู้ไม่สามารถลุกขึ้นได้ย่อมนอนกลิ้งอยู่ที่นั้นนั่นแหละ สี่พราหมณ์ชื่อกากะมาสกะพราหมณ์ผู้บริโภคมากจนกาจิกได้ พราหมณ์ผู้บริโภคจนล้นถึงปาก จนถึงกาอาจจิกกินจากปากได้ ห้าพราหมณ์ชื่อพุตะวะมิตกะพราหมณ์ผู้บริโภคมากจนต้องอาเจียนออกคือพราหมณ์ผู้ไม่อาจเก็บอาหารไว้ทางปากได้ ต้องอาเจียนในที่บริโภคนั้นนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งพึงทราบคำอธิบายในคำนี้อย่างนี้ว่าทุกขเวทนาใดที่เรียกว่าเวทนาเก่าเพราะเกิดขึ้นด้วยเหตุคือกรรมเก่า โดยอาศัยการบริโภคบิณฑบาตที่ไม่เหมาะสมและบริโภคเกินประมาณในปัจจุบัน เรากำจัดเหตุของเวทนาเก่านั้นด้วยการบิณฑบาตนะคือบริโภคบิณฑบาตที่เหมาะสมและบริโภคพอประมาณชื่อว่าจักกำจัดเวทนาเก่านั้น อันหนึ่งเวทนาใดที่เรียกว่าเวทนาใหม่เพราะจะเกิดขึ้นต่อไปในอบายเป็นต้น โดยอาศัยกรรมที่สั่งสมไว้ด้วยการบริโภคอันไม่สมควรการบริโภคโดยไม่พิจารณาประโยชน์ของบิณฑบาต ที่ภิกษุทำแล้วในปัจจุบันเราไม่ให้มูลเหตุกรรมคือการบริโภคโดยไม่พิจารณาประโยชน์ของบิณฑบาต ของเวทนาใหม่นั้นยังนะของเวทนาใหม่นั้นบังเกิดได้ด้วยการบริโภคอันสมควร บริโภคโดยพิจารณาประโยชน์ของบิณฑบาตชื่อว่าจักไม่ยังเวทนาใหม่นั้นให้เกิดขึ้น พึงทราบว่า บททั้งสองนี้แสดงถึงการรวมเอาการบริโภคอันสมควรการขจัดอัตตกิลมถานุโยค ความพยายามในการเบียดเบียนตนให้ลำบากและการไม่สละความสุขอันเกิดโดยชอบธรรม คำว่ายาตลาจะเมภวิสติความดำรงอยู่แห่งชีวิตหมายความว่าภิกษุเสพบิณฑบาตโดยประสงค์ว่า ความเป็นไปคือการดำเนินไปตลอดกาลนานของร่างกายนี้ ที่เป็นไปเนื่องด้วยปัจจัยเพราะไม่มีอันตรายที่ตัดชีวิตินทรีย์หรือ ตัดทอนอิริยาบถด้วยการบริโภคพอประมาณจักมีแก่เรา เหมือนคนมีโรคประจำตัวบริโภคยารักษาโรคนั้น คำว่ายาตลาประกอบรูปศัพท์มาจากยาธาตุตะคติยังเท่ากับไปบวกตละปัจจัยบวกอาอิทธิปัจจัยท่านจึงอธิบายด้วยบท ที่ไม่ลงกาลิตะปัจจัยว่าคมนะในคำว่าจิละกาละขมนะสังขาตาคือการดำเนินไปตลอดกาลนาน ตามในนี้คำว่ายาตราแปลตามศัพท์ว่าการดำเนินไป อย่างไรก็ตามคัมภีร์อัฏฐ สาลินีข้อ 1355 หน้า 459 อธิบายยาตราว่ายาตราจะเมภวิส ติติยาปนาจะเมภวิสติ คำว่ายาตราจะเมภวิสติแปลว่ากาความดำรงอยู่แห่งอิริยาบถจักมีแก่เรา ตามในนี้คำว่ายาตราประกอบรูปศัพท์มาจากยาธาตุเป็นไปบวกเนกาลิตะปัจจัยบวกตละปัจจัยบวกอาอิทธิปัจจัย ท่านจึงอธิบายด้วยบทที่ลงกาลิตะปัจจัยว่ายาปนาตามคำอธิบายนี้คำว่ายาตนานะเขาเรียกว่าคำว่ายาตลาเนี่ย จึงแปลตามศัพท์ว่าการยังอิริยาบถให้เป็นไป ส่วนคำว่ายาปนายะที่กล่าวไว้ข้างต้นแปลตามศัพท์ว่าการยังชีวิตินทรีย์ให้เป็นไปดังข้อความว่า ยาตลาติยาปนาวุตยตตาปุพะเพปิยาปนายาติวุตังโกเอตถะวิเสโสปุเพยาปนายาติชีวิตินทลิ ยาป นัตถายาติวุตังอิทปนะจตุนะนังอิริยาปฐานังอิจจะเฉทะ สังขาตา ยาปนายาตลาติอายเมตถะวิเสโสการยังอิริยาบถให้เป็นไปตัดเรียกว่ายาปนา ถามว่า แม้ในประโยคต้นก็กล่าวว่ายาปนายะอะไรเป็นความต่างกันในบทนี้ ตอบว่าคำว่ายาปนายะในประโยคต้นกล่าวว่าเพื่อยังชีวิตตินทรีย์ให้เป็นไปส่วนในประโยคนี้ การยังอิริยาบถสี่ให้เป็นไปที่เรียกว่าการไม่ขาดช่วงชื่อว่ายาตลา ข้อนี้เป็นความแตกต่างกันในบททั้งสองนั้น คำว่าอนวัชตาจะผาสุวิหาโรจะความไม่มีโทษและการอยู่ผาสุกหมายความว่าภิกษุเสพบิณฑบาตโดยประสงค์ว่า ความไม่มีโทษโดยงดเว้นจากการแสวงหา การรับและการฉันไม่สมควรจักมีแก่เราการอยู่ผาสุกโดยการบริโภคพอประมาณจักมีแก่เรา อีกอย่างหนึ่งความไม่มีโทษโดยปราศจากโทษคือความไม่ลื่นลมในสถานที่สงัดและภาวนากุศล ความหลับและความบิดกายที่เกิดจากการบริโภคบิณฑบาตอันไม่เหมาะสมและการบริโภคเกินประมาณเป็นปัจจัย หรือความไม่มีโทษโดยการตำหนิของวิญญูชนเป็นต้นจักมีแก่เรา การอยู่ผาสุกโดยมีกำลังกายเพราะการฉันบิณฑบาตอันเหมาะสมและการบริโภคพอประมาณเป็นปัจจัยจักมีแก่เรา อีกอย่างหนึ่งความไม่มีโทษเพราะสละความสุขในเอนหลังความสุขในการเอกเนกและความสุขในการหลับโดยหลีกเว้นการบริโภคจนแน่นท้องตามที่ต้องการจักมีแก่เรา และการอยู่ผาสุกเพราะยังความสมดุลด้วยอิริยาบถทั้งสี่ให้ถึงพร้อมด้วย นะให้ถึงพร้อมโดยการบริโภคให้หย่อนไว้สัก 4-5 คำจักมีแก่เราวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วท่านสาธุชนผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติทุกท่าน ขอท่านทั้งหลายงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านทุกนามด้วยเวลาจำกัดแคนวาได้ระบุไว้ใช้30 นาที เดี๋ยวจะมีการซื้อโปรแกรมใหม่ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอเจริญ